ตอนนี้นะคะเราไปเอาตังมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปแช่น้ำพุร้อนกันนะคะ ก็จะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นแบบบ้าน แบบบ้านเป็นหลัง เอาไว้แช่แบบว่าส่วนตัว ส่วนตัวก็เสียค่า เสียค่าแช่แบบบ้านส่วนตัว ห้าสิบบาท ผ้าถุงอีกสิบบาท หรือว่าใครเอาชุดว่ายน้ำมาก็ ก็ใส่ชุดว่ายน้ำของตัวเองได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแช่แบบรวมกันนะคะ ก็เสียค่าแช่ ยี่สิบบาท แล้วก็ผ้าถุงหนึ่งผืน สิบบาท เป็นคนละสามสิบ เดี๋ยวให้ดูทางก่อนเนาะ เฮ้ย เหนื่อย นี่นะจ๊ะ อ่า เป็นไง เป็นไง ชุบ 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 ทางเดินนี่แบบสุดยอดมาก ต้องมองทางนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มองแล้วอาจจะหัวทิ่มหัวตำหัวขมำกันไปได้ นี่ ไม่ต้องอิจฉากันนะคะ เพราะว่าแช่น้ำแร่เราจะแบบ happy มาก ชีวิต happy อาบน้ำแร่แช่เท้า ถ้าแช่เท้าเนี่ย เขาบอกว่าแช่ฟรีนะจ๊ะ แช่เท้าอย่างเดียวแช่ฟรีอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่ายังไม่ได้เดินไปเหมือนกัน อยากแช่ทั้งตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง นี่ตอนนี้เราได้เสียค่า ค่า ค่าเข้านะคะ ก็จะมีนี่คีย์การ์ดกุญแจล็อกเกอร์ แล้วก็มีผ้าถุงหนึ่งผืน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวออกมานะ นี่ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีล็อกเกอร์เอาไว้เก็บของนะ แล้วเดี๋ยวเราไปแช่น้ำกัน นี่ ตอนนี้เราพร้อมแล้ว เปลี่ยนชุดกัน
สีสันสดใส
มุ้งมิ้งน่ารัก เดี๋ยวจะบอกว่ามาแบบ มาแบบบังเอิญบังเอิญแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย แต่ว่าบังเอิญว่าที่นี่เขามีให้ <laughs> เดี๋ยวเรามา ข้างไหนดี น่ารักจุงเบย นี่วันนี้เราจะลงบ่อนี้กันนะคะ น้ำพุร้อน มาค่ะ ถ่ายรูปกันอยู่ฝั่งโน้น
ไหนฝั่งไหน
พี่เนยฝั่งโน้น
อยู่ใกล้ๆ
หนูอยู่ฝั่งนี้
อยู่อะ
ตะโกนคุยกัน
มาค่ะ
ลงบ่อเดียวกันเลยมา
หนึ่ง
ไม่
สอง
นี่เป็นไง
เฮ้
ฮ่าฮ่า ขอลงกันนะ
ร้อนไหม
ออยอุ่นมากเลยอะ
อุ้ยหน้าเกือบคว่ำ
เย็นอุ่นอุ่นอุ่นมาก
อ๋อ
ขอแช่เท้าก่อน มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง อุ่นมาก อยากจะบอกว่าแบบ ใครที่ไม่ได้มา
ติพลาดอะไร
จบน้ำหน้านะคะ
มางี้มั้ง
เดี๋ยวกัน
อะไรฉันจะ
ไม่มีเพื่อนเล่นไง ไม่มีเพื่อนเล่น
เดี๋ยวโดนโดดไปบ่อโน้นเลย
อยากให้ดูบรรยากาศ อุ่นมากอ่ะ แบบ รู้สึกสบายเท้าเนาะ
เออ
พี่เก๋
ก็ถ้า ถ้าอย่างนั้นก็ขอตัวแช่น้ำร้อนก่อนนะจ๊ะ แช่น้ำร้อนบ่อน้ำพุร้อนบรรยากาศฟินๆ ดูบรรยากาศสิ ดูท้องฟ้าไม่มีแดดเลย บรรยากาศแบบว่ามืดครึ้ม <sighs> สุขได้เล่าเท่าวันหยุด สุขได้เล่าเท่าทำงาน แล้วได้เที่ยว
ชิวชิว
เขาแช่เขาแช่กี่ชั่วโมงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก
แล้วแต่เรา
็
แล้วแต่เรา
ขอตัวแช่น้ำร้อนก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย